นะครับ เราไปชมกันเลยครับ
เขาว่ากันว่ารีดผ้าครั้งละมากๆจะทำให้ประหยัดกว่าการรีดทีละตัว จริงหรือไม่เดี๋ยววันนี้จะมาพิสูจน์กันนะครับและเขายังบอกกันอีกนะครับผมว่าทุกครั้งที่เรารีดทีละตัวเนี่ยมันจะเปลืองไฟมากกว่านะครับเพราะว่าเตารีดเนี่ยมันจะสตาร์ทใหม่ทุกครั้งนะครับและทุกครั้งที่มันสตาร์ทเนี่ยกว่าที่มันจะร้อนนะฮะมันก็กินไฟเป็นธรรมดานะครับงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แบบแรกกันเลยนะครับผมมา อันนี้คือตัวแรกนะครับ
โอเค แล้วก็เปิดสวิตช์ เปิดเตารีดนะครับ นี่จะเปิดสุดเลย
เรามาดูที่มิเตอร์กันครับว่าตอนนี้มันหมุนแล้วนะฮะ เตารีดมันตัดไปแล้วนะครับเรามาดูที่มิเตอร์ครับตอนนี้มิเตอร์หยุดแล้ว อ๋อ นี่ฮะนิ่งสนิทเลยหรือว่าแบบนี้มันประหยัดไฟมากกว่ากันนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันหยุดทำงาน หรือว่ามันจะสูสีกันครับ โอเคครับ ตัวที่1วันที่1เสร็จแล้ว แล้วทีนี้เรามาลองดูที่มิเตอร์นะครับว่าค่าวัดมันออกมาได้ที่เท่าไหร่นะครับ มิเตอร์เกือบถึงเลข1ครับผมทีนี้เราทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมารีดกันต่อนะครับไปก่อนจ้า โอเคกลับมารีดกันตัวที่2นะครับกับวันที่2ครับ นี่ก็รีดมา2ตัวแล้วนะครับ แต่ว่าในการรีดแต่ละครั้งเนี่ยเตารีดมันก็ตัดไปถึง 5-6 ครั้งเลยนะครับหรือว่า เตารีดรุ่นใหม่เนี่ยมันจะประหยัดมากกว่านะ เสร็จแล้วกับวันที่2ของเรากับตัวที่2นะครับ แต่นางรีดผ้าเก่งนะ
ใช่ดูคล่องเชียว
โอเคครับผ่านไปแล้วนะฮะ5วัน นี่ครบ5ตัวเดี๋ยวไปดูที่มิเตอร์ดีกว่านะครับปิดก่อน เลขที่ออกนะครับกับ 0.26 unit ครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองกันแบบรีด5ตัวรวดในคราวเดียวนะครับ และลองดูที่มิเตอร์นะครับว่ามันวิ่งขนาดไหนฮะ โอ้ มิเตอร์หมุนเร็วมาก จะเร็วไปไหน โอเคตัวที่2ตอนนี้ก็รีดเป็นตัวที่2แล้วนะครับ เย้ตัวที่3เสร็จแล้วมาที่ตัวที่4กันเลยครับมา เคมิเตอร์ยังหมุนอยู่ครับ ตัวสุดท้ายของเราครับกับตัวที่5
อะไรเนี่ยลุ้น
โอเค ปลั๊กออกเอาละฮะทีนี้เรามาดูที่มิเตอร์กันนะครับผมว่า มันออกมาเท่าไหร่ครับและมิเตอร์มันออกมานะครับผมกับ 0.13 unit เลยทีเดียวนะฮะนี่คือการรีดผ้าครั้งละ5ตัวทีเดียวรวดนะครับผมโหแบบนี้นะฮะมันแตกต่างกันจากรีดวันละตัวเนี่ยนะครับผมมิเตอร์ที่มันออกมา 0.26 unit เนี่ยครับ มันมากกว่าเห็นๆเลยนะครับผมมากกว่า2เท่าเลยทีเดียวนะครับสรุปว่านะครับผมที่เขาว่ากันว่า รีดผ้าครั้งละมากกว่าประหยัดกว่าการรีดทีละตัวเป็นเรื่องจริงครับ
ลดจัง
ลดลดลด
ปกติรีดผ้าแบบไหนครับวันละตัวหรือว่าหลายๆวันตัว
ปกติไม่รีดฮะ
ใครทำให้
ก็ใส่ยับยับให้มัน
ใส่ ประหยัดไฟกว่าอีก
ไม่มีปัญหา
กางเกงนี่ก็คือซักอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
ประหยัดไฟมากเลย ยีนก็ไม่ต้องรีด
ไม่ต้องรีดแล้วก็สะบัดใส่เอากางเกงยีนก็ใส่ปีละตัว
เออ โอ้ นะ
เสื้อก็ สะบัดเอา
อ๋อ
แล้วก็ที่บ้านก็จะเป็นแบบว่าเอาเสื้อใส่ไว้อาทิตย์หนึ่งค่อยซักครั้งหนึ่ง
อ๋อทีเดียว
ประหยัดไฟในเครื่องซักแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
ก็ใช้วิธีอบเอาพออบเสร็จปุ๊บก็
สะบัดเลย
สะบัดสะบัดแล้วก็ใส่ไม้
แล้วมาใส่
พับ
แขวนแล้วก็แขวน
ถ้า
แล้วไม่รีดเหรอ
เลยไม่รีดฮะ
โอ้ยถ้าอบออกมาคุณถ้าคุณแขวนเลยมันจะไม่ยับ
มันจะเกือบเรียบครับ
อ๋อเห
ถ้าคุณแขวน
เกือบ
รอ
เลยมันไม่ยับ
เรียบแล้วใช่
ไม่ยาก
อ๋อ
นี่
ถ้าสมัยก่อนเด็กๆก็จะใช้เบาะที่นั่งอย่างนี้นะฮะ
ทำไง จ้ะ
ค่ะ
เอาเสื้อใส่แล้วก็เบาะทับ เอาไว้
คือเรามีปัญหาเรื่องเงินหรือว่า
ช่วยได้
เรื่องเราขี้เกียจคือยังไง คืออันไหนหนึ่งหรือสองขี้เกียจหรือว่าเรามีปัญหาเรื่องเงิน
ก็คุณอามีให้กู้ไหมฮะ
อ๋อแปลว่าเราขี้เกียจรู้ละ
เราขี้เกียจคุณอาขี้เกียจเป็นคน
อย่างนี้นี่เองเนาะแบบตามสมัยเด็กรีดเสื้อผ้าวันละตัวละตัวทำไมค่าไฟมันแพงมันเกี่ยวกับการสตาร์ทไฟแต่ละครั้งหรือยังไง
ใช่เหมือนกับที่ VTR บอกเลยคือว่าเวลาเราจะรีดผ้าเนี่ยเตารีดต้องร้อนก่อนใช่ไหม
ฮะ ครับ
ฮะ
ฮะไอการที่เตารีดจะร้อนเนี่ยระหว่างนั้นเนี่ยมันไม่ได้ร้อนอัตโนมัตินี่มันก็ต้องกินไฟเรื่อยๆใช่ไหมมันมีขดลวดทำความร้อนข้างในอยู่
ค่ะ
ก็ต้องรอช่วงเนี้ยรอนี่ก็เสียไฟไปฟรีๆถ้าเกิดเรารีดตัวหนึ่งปุ๊บ
ฮะ
ปิดปลั๊กซะ
ฮะ
มันก็เย็นลงมาใหม่อีกวันมาทำใหม่ไอกระบวนการกว่าจะร้อนขึ้นมาเนี่ยก็ต้องกินไฟทุกครั้งไป ไปมาก็จะเสียไฟมากกว่า
อ๋
ไอแอร์ก็เหมือนกันไหมอาจารย์เขาบอกว่าเวลาเปิดแอร์เนี่ยให้มันลากยาวไปหน่อยไม่ใช่เปิดแล้วมาปิด แล้วเดี๋ยวก็อีกชั่วโมงหนึ่งมาเปิดอะไรเงี้ยตกลงแบบไหนมันประหยัดหรือแบบไหนมันเปลืองไฟ
เปิดเปิดปิดปิด
ใช่แอร์เนี่ยเหมือนเตารีดเลยฮะคือถ้าเราจะออกนอกบ้านไปสัก10 นาทีอย่างเงี้ยไม่ต้องปิดแอร์คือชั่วโมงหนึ่งยังไม่ต้องปิดแอร์เลยคือปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นเพราะว่าแอร์เนี่ยถ้าเกิดเราสังเกตการทำงานของมันเนี่ย
อ๋อ อ๋อ ครับ
แอร์เปิดปุ๊บมันก็จะทำงานเต็มที่คอมเพรสเซอร์ก็จะทำงาน
ฮะ
ค่ะ
ถ้าเกิดอุณหภูมิห้องมันลงไปถึงระดับที่ต้องการปุ๊บมันก็จะตัด
ใช่
อ๋อ
คราวนี้ก็จะมีแต่ลมละใช่ไหมคราวนี้มันก็
อืม
นานๆก็จะสตาร์ทเครื่องทีนึงเงี้ยคอยรักษาอุณหภูมิให้ต่ำเอาไว้
อืม
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราปิดไปเลยเนี่ยไอความเย็นพวกนี้ก็ไหลออกนอกห้องไปแล้วเปิดอีกครั้งหนึ่งก็ต้องมา
ครับ
อื
คอมเพรสเซอร์ทำงานใหม่ไอตัวกินไฟนี่คือตัวคอมเพรสเซอร์ตรงนี้แหละ
ม ค่ะ
อ๋อ
อย่างนี้นี่เองนะครับ เราก็ทราบไปแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะฮะเรื่องราวเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าผ่านไปทางแฟนเพจของรายการของเรา
ฮะ
สรุปผลการทดลองทั้งหมดในวันนี้ ที่เขาว่ากันว่า เห็บสามารถแพร่พันธุ์ในร่างกายคนได้ ไม่เป็นเรื่องจริงค่ะ การทดลองเรื่องที่เขาว่ากันว่า ใบฝรั่งสามารถดับกลิ่นปากได้เป็นเรื่องจริงค่ะ และสุดท้ายที่เขาว่ากันว่า การรีดผ้าครั้งละหลายๆตัว ประหยัดกว่าการรีดทีละตัวก็เป็นเรื่องจริงเช่นกันค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับโอ้โหอยากจะให้สองคนนี้อยู่กับเรา
ค่ะ อยู่ต่อไหมอยู่ต่อไหม
เอามาเดี๋ยวพวกเรากลับก่อนนะ เพราะว่ามีงานต่อ <laughs> วันหลังมาอีกวันหลังมาอีกนะฮะ
ได้ได้ได้
วันนี้สนุกสนานมากเลยขอขอบคุณนะแขกรับเชิญทั้งสองท่านของเรานะครับก็คือดีเจดาด้าและดีเจนุ้ยจาก
ค่ะ
94 EFM ขอบคุณนะครับ และต้องขอขอบคุณนะฮะองค์ความรู้ของเราด้วยนะครับขอขอบคุณอาจารย์ยอสุรเชษฐ์ลิ้มกำเนิดสวัสดีครับขอบคุณและต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับโอนามิโซมาโตโทรเลย
ยินดีครับ
1144 Tiger Shopping ขอขอบคุณนะครับเนสกาแฟคาราเมลี่ได้ลองเป็นต้องหลงและบิ๊กซีถูกสุดๆถูกชัวร์ตัวจริงหมดเวลาแล้วนะสำหรับรายการเค้าว่ากันว่านะครับติดตามรายการของเราได้ใหม่ในวันจันทร์หน้าทาง WorkpointTV เวลา 2 ทุ่มครึ่งและกลับมา rerun อีกครั้งหนึ่งนะครับในวันอังคารเวลาบ่าย 3 โมงวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ